ที่นี่เราไม่มีที่ว่างเพียงพอให้สะพานและก็รถบรรทุกรวมทั้งพวกนกพิราบนะครับ ดังนั้นขอให้พวกคุณลองนึกภาพและก็สมมุติเอาว่า กล่องซึ่งปิดกั้นอากาศที่ทำจากกระจกกล่องนี้เป็นรถบรรทุกครับ ส่วนเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ไฟฟ้าลำนี้เป็นนกพิราบ ข้างใต้กล่องกระจกนี้จะมีตาชั่งอยู่อันหนึ่งแล้วเราจะอ่านน้ำหนักที่หน้าจอของตาชั่งได้ ว่าเวลาที่เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นมีความแตกต่างของน้ำหนักเกิดขึ้นหรือไม่ ตอนนี้น้ำหนักกล่องกระจกและเครื่องบินอยู่ที่ 394.2 กิโลกรัมครับ อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าผมทำให้เครื่องบินมันบินขึ้น น้ำหนักก็จะลดน้อยลง หรือว่าน้ำหนักจะคงเดิม หรือว่าน้ำหนักมันจะเพิ่มมากขึ้นครับ เหมือนในตาแขกของเราที่เบิกโตขึ้น
ฉันว่านั่นเป็นปัญหาสำหรับทั้งเด็กเล็กและเด็กโตเลยค่ะเพราะงั้นคุณไคเริ่มได้เลยนะคะ น้ำหนักของกล่องกระจกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเมื่อเฮลิคอปเตอร์บินขึ้น ข้อที่หนึ่งมันจะน้อยลง
อืม
ข้อที่สองมันจะอยู่เท่าเดิม หรือว่าข้อที่สามน้ำหนักจะเพิ่มขึ้น
อืม คือถ้าคิดตามเหตุผลเขาต้องบอกว่ามันคงจะหนักขึ้นถ้ามีเฮลิคอปเตอร์มาวางอยู่บนหัว
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งไม่เหมือนที่มันบินอยู่เหนือหัว แต่ปัญหาก็คือว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันเกิดขึ้นในห้องที่ปิดอย่างดีนะครับ
อือฮึ
เอ่อ ผมคงจะบอกว่าถ้าเป็นในห้องที่ปิดน้ำหนักก็น่าจะเท่าเดิม
ค่ะ มันไม่เปลี่ยนเลยเหรอคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
ครับ น้ำหนักจะเท่าเดิมครับ
ที่แต่ช่างจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเป็นคำตอบของคุณไคฟลาวเมอร์เลือกข้อสองแล้วคุณล่ะคะ
โอ้ตายละ น้ำหนักของกล่องกระจกจะเปลี่ยนไปยังไงนะ ถ้าเฮลิคอปเตอร์บินขึ้น
อือฮึ
ฉันก็ตอบข้อหนึ่งก็แล้วกันค่ะฉันว่าน้ำหนักคงจะน้อยลงนะคะ
ผมชักตื่นเต้นอีกแล้ว
โอเคค่ะเราจะเลือกคำตอบข้อหนึ่งให้คุณและตอนนี้ฉันอยากให้คุณเริ่มเลยค่ะคุณเบอร์นี่
โอ้พระเจ้า
ได้เลยครับ และนี่ก็คือผู้ร่วมงานของผมศาสตราจารย์บุ๊กไวส์ เขาตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนที่ทดลองก่อนออกรายการก็เกิดอะไรบางอย่างขึ้นที่นี่ครับ เราได้ให้เฮลิคอปเตอร์บินพร้อมๆกับนกพิราบ 12 ตัวข้างในนี้นะครับ และผมขอบอกว่ามันใช้เวลานานทีเดียวกว่ากระจกเราจะกลับมาใสสะอาดเหมือนเดิม เราลองมาดูที่ตาชั่งกันอีกครั้งครับ น้ำหนักรวมยังคงอยู่ที่ 394.2 กิโลกรัม และทีนี้ก็ให้เครื่องบินของคุณบุ๊กไวส์บินขึ้นบ้างครับ เอาเลยครับ ครับ แล้วทีนี้ผมก็จะดูที่ตาชั่งให้แน่นะครับ น้ำหนักมันก็ยังคงเท่ากับก่อนหน้านี้ก็คือ 394.2 หรือว่า 394.4 มันก็เปลี่ยนแปลงบ้างแค่นิดหน่อยครับนั่นเป็นเรื่องของด้านเทคนิคนะครับดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นข้อ 2 นั่นเองครับ เจ๋งมาก สิ่งที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็เป็นระบบที่ปิดผนึกกันอย่างดีนั่นหมายความว่าไม่มีทั้งพลังงานแล้วก็ไม่มีทั้งสสารทั้งหลายจะออกหรือเข้าในกล่องกระจกนี้ได้ครับ อะไรจะเกิดขึ้นในระบบที่ปิดผนึกนี้เมื่อเฮลิคอปเตอร์ยกตัวบินขึ้น นิวตันนั้นบอกไว้ว่าแรงที่เกิดขึ้นจะเท่ากับปฏิกิริยาที่โต้ตอบกลับมาครับแรงที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดแรงต้านที่เท่ากันตามมาเสมอ เมื่อเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นมันจะพยุงตัวกับอากาศที่อยู่ภายใต้ตัวมันดังนั้นน้ำหนักของตัวมันก็จะถูกถ่ายเทไปยังอากาศที่ถูกกักไว้บนพื้นมันจะทำได้ก็ต่อเมื่ออากาศออกมาไม่ได้เหมือนกับในตู้กระจกที่กั้นอากาศเข้าออกของเรานี้ครับ กลับไปเรื่องรถบรรทุกนกพิราบรอยแตกบนหลังคารถทำให้อากาศรั่วออกไปบ้างแต่ก็ไม่มากพอที่จะขัดขวางทฤษฎีเกี่ยวกับระบบที่ปิดกักอากาศรถบรรทุกจึงแทบจะไม่เบาลงกว่าเดิมเลยครับ เอาละครับขอบคุณมากๆครับ ศาสตราจารย์บุ๊กไวส์ครับคุณอริชมานครับเชิญครับ